นิทานอีสปเรื่องกาเจ้าปัญญา ณ ป่าแห่งหนึ่ง มีกาน้อยกำลังบินเล่นอยู่ วันนั้นเป็นวันที่อากาศร้อนมาก มันจึงบินหาแหล่งน้ำเพื่อดับกระหาย กาน้อยบินจนมาเจอแหล่งน้ำแห่งหนึ่ง แต่พอเข้าไปใกล้ พบว่าแหล่งน้ำแห่งนั้นได้แห้งเหือดไปแล้ว ทันใดนั้นเอง มันได้เหลือบไปเห็นเหยือกน้ำใบหนึ่ง และมีน้ำหลงเหลืออยู่ มันดีใจมาก เจ้านกจึงเอาปากของมันเข้าไปในเหยือก แต่ทำอย่างไรปากของมันก็แตะไม่ถึงน้ำ คราวนี้กาน้อยพยายามที่จะผลักเหยือกน้ำให้ล้มลง แต่เหยือกน้ำนั้นก็ไม่ขยับเขยื้อนเลย กาน้อยจึงมองไปรอบๆตัวมัน มันเห็นว่ามีก้อนกรวดอยู่บริเวณนั้นมากมาย มันจึงเกิดความคิดอะไรบางอย่าง
ความ
คิดของมันก็คือรีบบินไปคาบก้อนกรวด หย่อนลงไปในน้ำ และยิ่งมันหย่อนกรวดลงมากขึ้นเท่าไหร่ ระดับน้ำก็ยิ่งเพิ่มสูงขึ้นมากเท่านั้น และในที่สุดระดับน้ำก็ขยับสูงขึ้นจนเกือบถึงปากเหยือก ในที่สุดกาน้อยก็ดื่มน้ำได้อย่างสบาย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ต้องรู้จักใช้ปัญญา จึงจะสามารถแก้ปัญหาให้ลุล่วงได้
Wow.
นิทานอีสปเรื่อง กาเจ้าปัญญา ทีม ทรายแจ๋ม จัดทำโดย นางสาวเมธินียาบูฮา และนางสาวสิริวิมลอัมพวัน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้าทับหนึ่ง อาจารย์ผู้ฝึกสอน อาจารย์หนึ่งฤทัยโพตุล